ไทยดังขึ้นฮุนเซนฮุนมาเน็ต มาลีดู พอเพลงชาติไทยดัง คนกัมพูชาลุกขึ้นยืนเคารพธงชาติ
ภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของกำของไทย
อ่ะไม่ต้องไปหาเพลงปิดรายการแล้วได้แล้ว อ่าโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง กรุณาแชร์ภาพนี้ให้ถึงฮุนเซนฮุนมาเน็ต อ่าพลโทหญิงมาลี บุญราณี อ่ากรุณาดูภาพนี้ อ่าคนกัมพูชาหลายหมื่น ได้ยืนตรงเคารพธงชาติ เพลงชาติไทย อ่าเดี๋ยวก่อนจะเปิดต่อ แต่จะให้